เฮ้ยจริงๆเนี่ยคนรวยเนี่ยเขาโกง คนรวยเนี่ยไม่ใช่คนดีนะครับ เราจะรวยได้นะเราต้องโกง นี่คือสิ่งที่ถูกปลูกฝังมาครับ มันไม่แปลกครับ และยิ่งสำคัญนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับมีขนาดที่ว่าเราไม่สามารถรวยได้หรอกยังเองไม่สามารถรวยได้หรอก ไม่มีทางรวยได้หรอก ถ้ารวยจะต้องโกงต้อง ทำสารพัดนะครับ เราถูกโปรแกรมตั้งแต่เด็กๆบางครั้งเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าจริง ๆ เราเนี่ย สามารถรวยได้ แต่เราถูกโปรแกรมเรื่องการเงินเรื่องความเชื่อแบบผิดๆกับคนรวยครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับ วิธีนี้ครับแก้ได้โดยการที่หาความจริงครับ ข้อเท็จจริงเท่านั้นครับ เพราะว่าอะไรครับคุณถูกปลูกฝังมาด้วย ข้อคิดเห็นนะครับ แต่มันเป็นสิ่งที่มันถูกปลูกฝังมันเริ่มต้น คุณต้องหาข้อเท็จจริงครับ มาเปรียบเทียบมนุษย์นะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดครับ ถ้าคุณหาข้อเท็จจริงนะครับ ที่มีคุณภาพนะครับจากคนสำเร็จจากคนที่มีความรู้จากข้อมูลข่าวสารที่เชื่อได้ครับ ในโลกปัจจุบันครับ มันจะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนโปรแกรมความคิดใหม่ เมื่อโปรแกรมความคิดนี้คุณเปลี่ยนมันเปลี่ยนครับ เรื่องนี้โดน confirm โดย T. Harv Eker นะครับ แล้ว ถ้าถามว่าในตัวผมเนี่ยนะครับ ผมโดนโปรแกรมตั้งแต่เด็กนะ เวลาเราโดนโปรแกรมอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะฝังใจนะครับ นี่มันเป็นสิ่งที่มันทำให้เราไม่รวยเลย สิ่งที่ผมเจอนะครับคือ คุณพ่อเนี่ยกับคุณแม่เนี่ยนะครับ คือบอกเลยว่า ในการลงทุนทำธุรกิจนะครับ คนจะรวยได้ต้องเป็นหนี้ เท่านั้น ไม่ใช้เงินตัวเอง ฟังใหม่นะครับ คนจะรวย ต้องเป็นหนี้แล้วใช้เงินคนอื่นลงทุนเท่านั้นนะครับย้ำว่าเท่านั้นนะครับ มันไม่แปลกครับที่ผมจะรู้สึกได้ว่าเอ้ยวันนี้ถ้าผมจะจบมาทำกิจการใหม่ๆตอนเริ่มต้นเนี่ยที่ผมเริ่มลงทุนเลยคือการกู้ และรู้สึกว่าการกู้เนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่มันไม่ผิดนะครับ แต่สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นในยุคนี้มันไม่จริงเสมอไปครับ คนรวยเนี่ยหรือคนที่รวยมากมายเนี่ยมีช่องทางการหากินตั้งเยอะแยะไม่จำเป็นต้องเป็นหนี้ก่อน หลายครั้งนะครับลงทุนนะไม่ได้ลงทุนเยอะขนาดที่ต้องไปกู้มาด้วยซ้ำนะครับ เห็นไหมครับ ความเชื่อบางอย่างนะครับเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่บางครั้งนะครับ ถ้าเราไม่ได้อัปเดตข้อมูลไม่ได้หาความจริงและแกะมันออกไปจากหัว แล้วจะได้เริ่มต้นใหม่สร้างมันแบบถูกต้องทันทีครับ ส่งผลมากครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ถ้าใครนะครับมีเรื่องที่อยากจะให้ผมนะครับ สรุปมาเล่าให้ฟังหรือพูดนะครับ บอกผมได้เลยนะครับ อันไหนที่เป็นความรู้ของผมนะครับ ติดตัวเนี่ยนะครับ เป็นประสบการณ์เนี่ยผมก็จะมาแชร์มาเล่าให้ฟังนะครับ มาสอนลงได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอันไหนที่ผมไม่รู้ก็จะบอกไม่รู้นะครับ แต่ก็จะหาข้อมูลมาให้ หรือถามจากคนที่รู้บ้างนะครับ แล้วพบกันนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี แกะความจนออกจากชีวิตคุณ แล้วพบกันครับแล้วผมครูป๊อปสองมือเนรมิตชีวิตกำหนดได้ครับ